สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเช้าวัน พฤหัสบดีที่ 10 เดือน 10 นะครับผม วันนี้วันที่ 10 เดือน 10 นะครับ ปีพ.ศ. 2567 นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงแนวทางการลงทุนของกลุ่มฟุตบอลมหาสนุกนะครับตอนนี้ก็ ยังชัดเจนอยู่นะครับตลอดระยะเวลาที่สอนมานะครับในเรื่องของการลงทุนฟุตบอลอย่างไรให้ได้เปรียบเจ้ามือมากที่สุดนะครับ ในกลุ่มใครที่เข้ามานะครับผมก็จะสอนเหมือนกันทุกคนนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ1หลักการอ่านราคานะครับการอ่านราคาฟุตบอลเราวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่คู่นั้นๆเพื่อที่จะให้มันทำประตูแล้วเราก็รอลงทุนในเรื่องของสกอร์นะครับครึ่งแรกครึ่งหลังนะครับหลายคนหลายกลุ่มทั่วไปจะเรียกว่าสูงแรกสูงแรกสูงหลังนะครับ ต้องบอกก่อนประมาณนี้นะครับแล้วก็แนวทางของเราก็คือว่าเรารอลงทุนในฟุตบอลสดนะครับสมมติฟุตบอลมันเปิดมาอยู่ที่ เราจะหาฟุตบอลที่ราคาสูงเต็มเวลาไม่เกิน3ลูกน้ำไม่ต่ำกว่า80เพราะว่า เอา2ไปหารมันจะได้ราคาของครึ่งหลังออกมานะครับ มันจะมีผลกระทบต่อในเรื่องของการวางเงินถ้าใครที่ไปหาฟุตบอลที่มันราคาแพงนะครับกลุ่มทั่วไปอาจจะหาอยู่ที่ 3.25 3.5 นะครับแต่กลุ่มเราจะหากันอยู่ที่ไม่เกิน3ลูกขนาดไม่ต่ำกว่า80ถ้าไหลเกินผมจะปรับว่าแพงก็จะยกเลิกคู่นั้นไปนะครับ ถ้า3ลูกต่ำกว่า80ไปอยู่ที่70 75อะไรเงี้ยเราก็จะ โมฆะยกเลิกไปนะครับก็จะแจ้งในกลุ่มทันทีนะครับ ทำไมต้อง เป็นกลุ่มฟุตบอลมหาสนุกนะครับทำไมคุณต้องเข้ามา ต้องบอกก่อนว่าประมาณนี้ว่าทำไมคุณต้องเข้ามานะครับ ถ้าคุณอยากได้แนวทางที่มันชัดเจนนะครับว่าผมก็ยืนหยัดอยู่ตรงนี้มาตลอดนะครับ ในการคัดฟุตบอลเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนคิดค้นเองนะครับผมไปศึกษาจากที่อื่นมาจากกลุ่มอื่นมานะครับและในกลุ่มนั้นเขาก็ สอนมาให้ความรู้มาแต่เราก็ต้องมาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเองอีกเยอะเลยเพราะว่าคนสอนก็ หลังๆก็ไม่ค่อยเต็มใจละนะเป็นหลังๆไปเน้นกินยอดเสียของสมาชิกซะส่วนมากนะครับ กลุ่มฟุตบอลเนี่ยมันมีเยอะนะมีหลายกลุ่ม ในประเทศไทยมีโคตรเยอะเลยนะครับแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ากลุ่มไหนที่เขา อยากที่เขามีรายได้จากยอดเสียของสมาชิกนะครับจะรู้ได้ยังไง สังเกตง่ายๆก็คือ เวลาคุณจะเข้ากลุ่มเขาเขาจะให้คุณสมัครเว็บฝากเงินก่อน บางกลุ่มก็อาจจะ สมัครเว็บแต่ไม่ต้องฝากเงินนะครับถึงจะได้เข้ากลุ่มแต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้โห กระเฮี้ยมกระหือรือกระสันเลยนะครับ บังคับให้เราฝากเงินชวนให้เติมเงินอยู่นั่นแหละนะครับชักชวนให้เติมเงินอย่างเดียวเลยนะกิจกรรมแจกรางวัลอะไรก็ไม่มีนะครับ แต่กลุ่มที่ มีรายได้จากยอดเสียของสมาชิกที่เข้ากลุ่มดูไม่ยากครับ มีสังเกตอยู่ก็คือ1 บังคับสมัครเว็บไซต์ก่อนเข้ากลุ่มถ้าคุณไม่สมัครเว็บไซต์คุณจะเข้ากลุ่มเขาไม่ได้นะครับ แล้วก็เว็บไซต์ที่เขาให้คุณสมัครให้คุณต้องเติมเงินปุ๊บก็ต้องทำ turn ยอดฝากก็คือต้องเล่นให้มีผลได้เสียมากกว่าเงินที่คุณฝากเข้าไปสมมุติคุณฝากเข้าไป 5,000 นะครับ คุณก็ต้องลงทุนให้ มีผล ได้เสียมากกว่า 5,000 คุณถึงจะ ถอนกลับออกมาได้ในส่วนที่คุณเหลือสมมติคุณลงไป 5,000 คุณเล่นได้500คุณถอนไม่ได้นะ คุณต้องเล่นให้ได้มากได้เสียมากกว่า 5,000 บาทคุณถึงจะถอนได้เขาเรียกว่าการทำ turn การติด turn บางคนบางท่านเข้าไปเขาไม่บอกหรอกเขาบอกสมัครฟรีสมัครฟรีนะเข้าไปนะ100ก็ยังถอนไม่ได้เลยต้องทำ turn ก่อนนะครับถอนขั้นต่ำ100 บาทนี่น่าจะเป็นถอนขั้นต่ำ100 บาทนี่น่าจะเป็นมาตรฐานของเว็บไซต์ทั่วไปแต่บางเว็บก็อาจจะ300บางเว็บก็อาจจะ500นะครับแต่ในเรื่องของกลุ่มที่มีรายได้จากยอดเสียของสมาชิกเนี่ย คือเว็บที่ทำ turn ยอดฝากนะครับ turn คือการหมุนยอดเล่นนะฮะ แล้วก็จะมีบิลนำตลอดในกลุ่มบิลปลอมนะครับบิลปลอม500 1,000หลักพันหลักหมื่นหลักแสน มันเป็นบิลของเว็บไซต์นะครับแม่งคือปลอมอ่ะ คนยังไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะครับอธิบายก็โอ้โห ยืดยาวแน่นอนนะฮะเอาเรียกง่ายๆว่ากลุ่มไหนที่มันมีการบังคับสมัครเว็บไซต์ก่อนเข้ากลุ่มนะฮะแล้วก็ เงินที่เราฝากเข้าไปเนี่ยต้องทำ turn ยอดฝาก ต้องมียอดเล่นมากกว่ายอดฝาก ถึงจะถอนได้อันนี้หลักๆแล้วก็มีบิลก็คือบิลปลอมอะแทงเท่าไหร่ก็ได้อะแต่ว่าไอ้คนนำเรามันไม่ได้ไม่เสียนะครับ มันจะนำเราอย่างเดี๋ยวนี้นำไม่เยอะแล้วนำให้ดูเป็นธรรมชาติ หลักร้อยนะครับหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสน แล้วแต่ว่าคุณจะโดนหลักไหนนะครับแต่ว่าที่แน่ๆ พวกเนี้ย โดนแน่นอนสังเกตง่ายๆคือเรื่องเว็บไซต์ถ้าทำ turn เมื่อไหร่ทำ turn ยอดฝากเมื่อไหร่นั่นแหละ มันรอกินยอดเสียคุณอยู่มันก็จะนำบอลทั้งวันเลยนะแนวทางก็อีลุงตุงนางไปหมดแล้วที่หลักๆที่เจอกันบ่อยๆแทบจะทุกกลุ่มนะย้ำไอ้คนแอดมินกลุ่มหรือผู้ดูแลกลุ่มเนี่ยมันจะย้ำฟุตบอลมันจะเชิญชวนเราย้ำฟุตบอลที่มันมีประตูแล้วเพื่อที่ว่า เราไปเล่นน่ะยังไงอ่ะเดี๋ยวแม่งลูกไหนมันไม่ยิงเมื่อไหร่นะ บอลเตะไปแล้ว1ลูกอ่ะไป 1.5 เตะไปแล้ว2ลูกไป 2.5 บอลเตะไปแล้ว3ลูกไป 3.5 มันจะดันเราอย่างนั้นอ่ะโอ้โหยังกับป๋าดันนะฮะคือจะให้กูเสียเงินให้ได้นะครับ <sighs> ยากยากแล้วก็แนวทางก็อิเละเขะขะสเปะสปะแล้วคุณชอบแบบไหนคุณชอบแบบนั้นหรือเปล่าหาอะไรที่มันไม่มีจุดยืนนะครับ ฟุตบอล แต่บางกลุ่มก็เป็นฟุตบอล สกอร์สูงแรก บอกว่าจะมาในครึ่งแรกถ้าครึ่งแรกไม่มา ลงทุนครึ่งหลังย้ำทันที การันตีการมี2ประตูนะครับ แล้วถ้ามันมาประตูเดียวท้ายเกมล่ะ ถ้ามันมาประตูเดียวท้ายเกม ใครจะเสียเงินคนที่นำเราคนที่แนะนำเราหรือว่าตัวเรา คำตอบมันคือตัวเราครับ คำตอบมันคือตัวเรา สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่าคุณต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองว่ากลุ่มแบบไหนที่คุณต้องการนะฮะแนวทางของกลุ่มผมก็คือคัดฟุตบอลนะครับผมสอนเน้นสอนรายบุคคลสอนฟรีด้วยคุณอยากเข้ากลุ่มผมมีลิงก์เข้ากลุ่มใต้ล่างนะครับ เข้าไปได้เลยเข้าไปแล้วเจอผมเลยนะฮะตอนนี้สมาชิกก็ประมาณ 1,500 กว่าท่านนะครับ นี่ก็เป็นกลุ่มที่4นะฮะเปิดกลุ่มนี้ก็เปิดมาเมื่อปีนี้ใช่ไหมใช่กลุ่มนี้เปิดมาปีนี้นะครับกลุ่มก็มีปี64 65 66 67นะครับกลุ่มละปีนะครับผม นะฮะก็ยังไม่เต็มก็เหลืออยู่100กว่าคนนะครับ อยากเข้าก็เข้ามาได้เลยนะฮะเข้ามาศึกษาเข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายมาใหม่ครับ แล้วผมก็จะลงแนวทางให้ทุกวันแล้วก็จะใครมาใหม่ผมจะอัดแนวทางเข้าไปในไลน์ส่วนตัวด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเน้นสอนนะครับเน้นสอนแล้วผมก็ไม่ค่อยได้เน้นนำบอลด้วยแต่ผมจะให้แนวทางมานะครับจะให้มาเป็นตารางราคานะครับแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยคู่นี้คู่นี้คู่นี้อย่างนี้ก็มีวันนี้ช่วงฟุตบอลโลก10 เดือน 10นะฮะก็จะมีฟุตบอลที่ผมเลือกมาอยู่3คู่ก็จะลงในกลุ่มเอาไว้นะครับเข้าไปแล้วทักทายได้นะครับว่าผมก็ไม่รู้ว่าใครมาใหม่ไหมบางทีก็ไม่รู้ว่าใครมาใหม่ก็นึกว่าคนอยู่เก่าก็ยังไม่ได้ลงแนวทางเลยผมจะเวลาว่างก็จะลงมาให้เรื่อยๆนะครับลงมาตลอดลงทุกวันแล้วกันเนาะ ฟุตบอลนะครับ1คู่ทำการแข่งขันกันมันก็ต้องการผู้ชนะนะครับ ใช้เวลา90นาทีครึ่งละ45นาทีนะครับเราก็จะรอลงทุนนะฮะสูงเต็มเวลาไม่เกิน3ลูกคู่นั้นก็จะเปิดมาบางทีก็จะมี2ลูกครึ่งก็มี2ลูกครึ่งครบ3ก็มีนะครับบางคนบางท่านให้ลูกครึ่งก็มีเต็มเวลานะครับสูงแรกเปิดมาครึ่งลูกก็มีแล้วแต่เรียกแล้วแต่บทวิเคราะห์ของใครนะครับเราก็จะมีตารางแนวทางออกมาให้ครับ ผมอยากจะให้หา1ประตูใน90นาทีนะครับฟุตบอล ถ้าเป็นบอลลีกน่าสนใจแต่ถ้าบอลทีมชาติเนี่ยผมค่อนข้างที่จะกลัวนะครับ ครึ่งแรกเราจะรอลงทุนที่ราคา1ลูกครึ่งครบลูกครึ่งลูกอันนี้แล้วแต่ความชอบของคนนะ แล้วแต่ว่าคุณจะลงทุนราคาไหนนะครับ แต่ถ้าครึ่งแรกไม่มาสมมุติเราลงทุนไป1ลูก50บาท ครึ่งครบลูก50บาทครึ่งลูก50บาทครึ่งแรกเราไม่มีประตูเราเสียไปเท่าไหร่150ครึ่งหลังมันก็จะเปิดราคาออกมาไม่ลูกควบก็ลูกครึ่งนะครับเราก็จะต้องวางเงินให้ได้เท่ากับที่เราเสียไปคืนมาก่อนอันนี้คือเบสิกแบบรูปแบบลงทุนเต็มเวลานะครับ เราก็มาลุ้น2ประตูในครึ่งหลังอันนี้คือกรณีของ เล่นครึ่งแรกย้ำครึ่งหลังนะฮะนี่คือช็อตที่1นะครับผมแต่ถ้า ครึ่งหลังมันเล่นไปแล้วแล้วมันยังไม่มีประตูแล้วมีราคาครึ่งควบลูกมาคุณจะลงทุนตรงนี้ต่อในราคาอัตราส่วน นะครับ สมมุติครึ่งแรกเสียไป150ครึ่งหลังคุณย้ำไปในราคา150ไม่เกิน200บาทนะครับครึ่งหลังมันจะมีราคาครึ่งลูกมาตอนนั้นคุณก็ วางไปแล้วทั้งหมด350บาทคุณจะลงทุนอีก650ในส่วนที่เหลือของงบประมาณ 1,000 บาท จะลงตรงนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็สุดแล้วแต่ตัวคุณนะครับ หรือว่าช็อต2ครึ่งแรกไม่เล่นคุณกลัวว่าคู่นี้ คุณคัดฟุตบอลมาประมาณ 5-6 คู่10 คู่แล้วมันมีคู่นี้ที่มันไม่มีประตูในครึ่งแรกแล้วคุณมั่นใจว่าเฮ้ยเดี๋ยวครึ่งหลังมันต้องมีประตูอย่างน้อย1ประตูคุณก็ไปรอลงทุนที่ ครึ่งควบลูกหรือครึ่งลูกครึ่งหลังไปเลยนะครับก็วัดกันไปเลยนะฮะหรือจะบางท่านอาจจะบอกว่าเดี๋ยววางไปก่อนสัก50 บาทลูกควบลูกครึ่งลูกครึ่งตอนราคาพักครึ่งก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวรอครึ่งควบลูกมันไม่มาก็จะใส่สัก200 300ก็นี้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้คือแนวทางการลงทุนที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะ คือทำยังไงก็ได้ให้เราได้เปรียบมากที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องไป อัดครึ่งแรก มาแน่ๆไม่ 100% นะผมบอกเลยบางทีครึ่งแรกไม่มีประตูนะครึ่งหลัง มี8ประตูนะครับผมเจอกันมาแล้วแล้วเต็มเวลาเท่าไหร่เต็มเวลาก็ประมาณ2ลูกครึ่งครบ3 3ลูกแค่นั้นเองนะครับบางคนบางท่านบอกว่าเฮ้ยใส่สูงเต็มไปเลยลุ้นไปเลยทีเดียวมันไม่ใช่มันไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นถ้าอยากจะเล่นเต็มเวลาผมแนะนำไปลงสเต็ปดีกว่าแทงสเต็ป3คู่2คู่3คู่5คู่แล้วแต่แล้ววางเงินน้อยๆดูเอาเงินน้อยไปแลกเงินมากนะครับผมเหมือนเราลงทุนลอตเตอรี่นะอย่าไปเล่นเยอะมาก7คู่12คู่อะไรเงี้ยยากแต่ถามว่ามีคนฟลุกได้ไหมมีคนฟลุก ได้มาก็คนละ600,000กว่านะครับ3คนนะนั่นเขาก็แล้วแต่ดวงเขาอะนะเขาดวงดีนะ เพราะมันอาศัยไปทางดวงซะมากกว่าตอนนี้นะแต่ตอนนี้เราผมสอนในเรื่องของการลงทุนไงคุณต้องอยู่ในจุดที่คุณได้เปรียบมากที่สุดนะครับคิดง่ายๆ รัสเซียยูเครนยิงกันนะปุ้มปามปุ้มปามระเบิดอาวุธใส่กันนะ ใครได้ผลประโยชน์ คนขายอาวุธประเทศที่ขายอาวุธ ได้ผลประโยชน์เพราะมันขายให้กับสองฝั่งนี้เพราะฉะนั้นเราทำตัวให้เป็นคนที่อยู่ตรงกลางเราทำตัวให้เป็นคนขายกระสุนขายอาวุธ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกถ้าใครตีโจทย์ผมแตกนะครับ แล้วส่วนเทคนิคในการหาฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวก็เข้ากลุ่มมาเดี๋ยวผมก็จะลงให้ทุกวันลงให้ทุกวันแล้วก็จะลงรูปภาพให้นะครับว่าราคาแบบนี้แบบนี้แบบนี้อ่ะเราอยากจะหาฟุตบอลราคาครึ่งลูกไปลงทุนให้มันเกิดสกอร์อยากจะหาราคาปอราคาครึ่งลูกราคา1ลูกลูกควบลูกครึ่งแต่ลูกครึ่งก็มีนะแต่ก็สูงสุดแค่ลูกครึ่งแล้วถ้าเกิดเกินวันนั้นก็ช่างแม่งแล้วนะฮะก็ไม่ต้องลุ้นอะไรก็แค่ลุ้นแค่ว่ามันยิงแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้าเราหาฟุตบอลที่มันเปิดต่ำมันต่อน้อยแล้วก็มันเปิดสูงต่ำ แล้วมันจะมีประตูเนี่ยอันนี้เราถือว่าเราได้เปรียบเพราะว่าเวลาลงทุนมันจะเปิดมาแล้ว1ลูกคุณก็สามารถวางทิ้งไว้50 บาท101แล้วคุณจะไปนอนก็ได้แล้วแต่นะครับก็ลุ้นเอาแล้วกันแต่ถ้ามันไม่มีประตูครึ่งแรกคุณก็เสียแล้วเพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ต่อเทคนิคนี้มันคือฟุตบอลสดนะครับผม แล้วจุดแข็งของมันก็คือมันได้เปรียบใครทำประตูคุณก็ได้เปรียบแต่ถ้าข้อเสียมีไหมข้อเสียก็คือจบ 0-0 ทั้งเกมเนี่ยเสียแน่นอนคุณจะลงทุนไงคุณเสียแน่นอนอันนี้ก็มีข้อเสียนะครับแต่การที่จะให้ผมออกมาบอกว่าเฮ้ย วางเงิน 40-60 เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งผิด ครึ่งแรก400ครึ่งหลัง600ย้ำทันทีเนี่ยแม่งผิดเพราะว่าอะไรป่ะเพราะฟุตบอลเนี่ยส่วนมากมันจะชอบไปยิงประตูกันช่วงท้ายเร่งเครื่องเพราะมันต้องการผลเนี่ยเฮ้ยกูอยู่อันดับท้ายเนี่ยวันนี้กูถ้ากูไม่ชนะแล้วกูไม่ทำประตูใส่มึงเนี่ยกูตกรอบตกชั้นนะหรือว่าคะแนนกูไม่ดีอยู่ตรงนี้ฟอร์มกู แข่งมาสมมติแข่งมากี่นัด7นัด7นัด8นัดเนี่ยกูยัง ไม่มีคะแนนเลยมี 7-8 แต้ม แล้วทำไงอ่ะกูต้องดิ้นเนี่ยใช่ไหม ยกตัวอย่างบางทีมอ่ะ save โค้ชเนี่ยนะฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยทีมนึงอ่ะไม่เอ่ยชื่อทีมแล้วกันนะ save โค้ชก็มีประตูซะส่วนมากแต่ล่าสุดที่เจอกับวิลล่าเนี่ย 0-0 เฉยเลยแต่ปกติสถิติของเขาเนี่ยมีประตูทุกครั้งเพราะส่วนมากผู้รักษาประตูเนี่ยเขาจะเป็นคอนเทนต์เขาจะโดนยิงตลอดนะครับไม่ยิงเขาว่าเขายิงก็มีอยู่แค่นั้นแล้วก็รับบอลกระเฉาะนะครับ ยิงเข้าปัดออกยิงออกปัดเข้านะฮะ ไม่เอ่ยชื่อทีมนะเดี๋ยวกลายเป็นว่าไปว่าทีมเขานะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ <laughs> คุณพยายามตีโจทย์ให้แตกนะครับ แนวทางของผมเนี่ยตอนนี้แม่งจะเหลือผมอยู่คนเดียวแล้วที่แม่งชัดเจนนอกนั้นแม่งไปทำไอ้นั่นกันหมดแล้วอะไรนะไอ้เว็บไซต์กินยอดเสียกันหมดแล้วนะฮะ อย่าลืมสังเกตไม่ยากนะครับกลุ่มกินยอดเสียบังคับสมัครเว็บไซต์ก่อนเข้ากลุ่ม แล้วเงินที่ฝากเข้าไปจะต้องทำเทิร์นอันนี้คือเงื่อนไขของข้อตกลงที่ ผู้แนะนำหรือคนที่แอดมินในกลุ่มเขาจะมีรายได้จากยอดเสียของเราเพราะฉะนั้นเขาจะนำบอลเราแหลกลานแล้ววันหนึ่งอย่างบางกลุ่มผมเข้าไปคุยโฆษณาโม้ในยิง ad ยิงแม่งตลอดเนี่ยยิงถี่ยิบเลยมีอยู่2กลุ่มนะ ไม่เอ่ยชื่อนะแต่เข้าไปแล้วโอ้โหเละชิบหายเลยให้บอลเต็งกันสวนกันอีกคนนึงต่ออีกคนนึงรองนะครับอีกคนนึงไปสูงคนนึงไปต่ำ สูงแรกเนี่ยบอลสกอร์เนี่ยเรียกบอลสกอร์แล้วกันมันก็เรียกว่าสูงแรกของมันนะแต่แม่งมาครึ่งหลังแม่งก็วินเขียวหมดอะนะ ครึ่งแรกมีประตูครึ่งหลังมายิง2ลูก3ลูกเนี่ยมันเป็นสีเขียวหมดเลยของผมจะแบ่งเลยนะครึ่งแรกฟ้าครึ่งแรกเขียวครึ่งหลังฟ้าท้ายเกมเหลือง ไม่มีประตูเลยแดงลงมายิงแล้วแช่ 1-0 แดงคือเราจะแบ่งแยกชัดเจนให้รู้ว่าเฮ้ยฟุตบอลคู่นี้ลงทุนได้หรือลงทุนเสียนะครับ มีประตูในครึ่งแรกได้เงินสีเขียวนะครับครึ่งหลังเปิดมาสามารถชนะราคาลงทุนได้สีฟ้ามีประตูในราคาครึ่งควบลูกสกอร์ของครึ่งหลังสีเหลืองนะครับมีประตูไม่มีประตูแล้วลงมายิงแล้วจบเลยแล้วเสียเงินเนี่ย 1-0 แดงไม่มีประตูเลย 0-0 เสียแน่นอนเสียแม่งทุกประตูแน่นอนนะครับ มันต้องชัดเจนการทุนต้องชัดเจนนะคุณก็เลือกเอาผมก็บอกข้อดี ของกลุ่มแต่ละกลุ่มแล้วก็ที่เหลือก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับจุดเด่นของการลงทุนฟุตบอลแนวนี้คืออะไรจุดอ่อนของฟุตบอลลงทุนแนวนี้คืออะไรนะครับแต่อย่าไปเทใส่ในครึ่งแรกหมดนะครับมันเป็นการแบ่งการลงทุน 40-60 บอกเลยว่าเจอกลุ่มไหน 40-60 คุณตัดทิ้งได้เลย มันจะแดกคุณไง คือมันจะให้คุณไปเพราะว่ามันจะถ้าครึ่งหลังมันมาประตูเดียวช่วงท้ายเกมอะไรเงี้ยคุณเสียแล้วอ่ะ600อ่ะ 1,000 คู่นั้นคุณเสียแล้ว เพราะอะไรป่ะเพราะว่า ตัวคุณอ่ะจะถูกปั่นด้วยการที่แบบเฮ้ยมีทีบางทีมันมีบินนำมาด้วยบางทีมันก็บอกไปเลยครับครึ่งหลัง 40-60 แล้วผมสอนมาเสมอว่า 40-60 ไม่ใช่คำตอบของการลงทุนนะครับ 15 20 65 เทคนิคการเดินเงินถ้าคุณอยากจะเสี่ยงคุณเสี่ยงให้น้อยที่สุดแล้วคุณเสี่ยงให้น้อยที่สุดอ่ะเป็นการสะสมกำไรในการลงทุนมากกว่าแต่ฟุตบอลในคู่นั้นน่ะผมอยากจะให้ทุกคนน่ะ วิเคราะห์ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ทำตัวเองให้เก่งนะครับ ถามว่าไอ้ที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ยผมเก่งมากเหรอไม่ใช่นะ แต่ผมศึกษามานานนะครับแล้วผมก็พยายามเอาความรู้ของผมมาบอกต่อให้มันละเอียดขึ้นให้มันเข้าใจง่ายขึ้น ไอ้คนที่สอนผมมาสอนโคตรยากเลยโคตรงงเลยนะแล้วก็ลงบินนำผมอะคู่ละ 400,000 คู่หนึ่ง 400,000 อะแล้วก็เสียเดือนหนึ่งประมาณ 7-8 คู่เงี้ย 7-8 คู่แต่คู่ที่ได้เงินน่ะที่เขาลงวินวินวินน่ะไม่ได้วินหรอกนะ แม่งไม่ได้เงินน่ะคือแม่งยิงเปิดมา 1.25 แม่งยิงแล้วแม่งเขียวแล้วอะแล้วกูเขียวยังไงกูยังไม่ได้เล่นเลยก็มึงบอกให้กูลงทุนที่ครึ่งควบลูกเอ้ย1ลูกลงมามันยังไม่มี1ลูกเลยมันไปลูกควบแล้วอะแล้วบางทีมันมาแค่ลูกเดียวอะ มีราคา1ลูกมาไปลูกเดียวแล้วมันจบอะแล้วมึงเขียวแล้วอะก็กูยังไม่ได้เงินแต่คู่ที่กูเสียเนี่ยกูเสียเต็มๆดอก มึงบอกให้กูไป40-60แล้วครึ่งหลังมันลงมายิงช่วงประมาณนาที70กว่าขึ้นไปยิงตอนราคามีครึ่งควบลูกมาเนี่ย มันมาแค่ลูกเดียวแล้วเงินกูนั้นกูลงไปแล้วอีก 6,000 กูเสียไหมกูเสียแต่มึงเท่าไหร่ คู่ละ 400,000 เสียเดือนละ 7-8 คู่ 4 7 3 2 4 8 3 6 เดือนละ3 ล้านกว่าบาท แต่มึงบอกว่ามึงไม่เคยเสียบอล ถ้าใครไปเจอกลุ่มแบบนี้ก็ชิบหายนะผมบอกเลยนะ คนเล่นนะเขาต้องการหาแนวทางและจุดยืนของตัวเอง ให้มันได้เปรียบให้มันรู้สึกว่ากูเล่นกูมีแต่เสียงั้นกูขอเป็นคนเล่นที่ ได้บ้างเสียบ้างหรืออาจจะเป็นเฮ้ยเริ่มดีขึ้นไหมเริ่มเฮ้ยกูเริ่มมั่นใจตัวนี้กูเริ่มมีความรู้ในการคัดฟุตบอลให้เกิดสกอร์เพื่อนำไปลงทุนชีวิตมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น และไอ้พวกเรื่องอะไรนะ ไอ้เรื่องลงทุนเรื่องอะไรพวกเนี้ย ในกลุ่มผมก็มีกิจกรรมเยอะนะครับถ้าคุณอยากใช้ผมก็ไม่มีการ มา บังคับทำเทิร์น ไม่มีการมา อะไรอะบังคับเล่นตรวจยูทเตะออกจากกลุ่มเพราะไม่เล่นไม่มีผมบอกไม่มีแล้วก็ไม่เคยทำด้วยนะฮะ ถ้าอยากได้แนวทางดีๆอยากได้คนสอนสักคนหนึ่งที่จะพาตัวคุณไป ในทิศทางที่ดีขึ้น ก็ เรียนเชิญนะครับแต่ถ้าใครเข้าไปแล้วไม่ชอบคุณก็ออกได้เลยแค่นั้นเองไม่ได้บังคับไม่ได้เสียเงินเลยสักบาทเดียวมันคือความรู้ที่คุณอาจจะได้มาเสริมอาจจะได้มาทำให้ ในการลงทุนฟุตบอลคุณมันสนุกขึ้นก็ได้ มันดีขึ้นนะผมบอกได้แค่นี้โอเคครับใครอยากเข้ากลุ่มนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์นะฮะแล้วก็ใครอยากได้แหล่งลงทุนดีๆไว้ใช้งานลิงก์ใต้คอมเมนต์2อย่างเข้ากลุ่มไปแล้วทักทายผมนะฮะเดี๋ยวผมจะออกมานะครับผมออกมาตลอดอะไรเกือบทุกครึ่งชั่วโมงเกือบทุก10 กว่านาทีนี่แหละ โอเคครับเราพบกันในกลุ่มนะขอให้ท่านโชคดีมีความสุขกับการลงทุน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ